สวัสดีสบายดีทุกคนวันนี้มาพบกับช่องแม่น้องไอติมลุยสวนนะคะวันนี้แม่น้องไอติมจะพาเพื่อนๆมาดู ทุเรียนเรากำลังจะบานทุกคนรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่สวนนี้เป็นรุ่นธรรมชาตินะคะก็คือว่า ดูดูกิ่งทุเรียนเขา ใบทุเรียนแบบต้นเขาไม่ค่อยสมบูรณ์นะเขาจะออกลูกนะคะเขาเป็นดอกตอนนี้แต่ถ้าเป็นของรุ่นที่ เขาก็จะจะเป็นรุ่นทำสารแล้วค่ะทุกคนทำสารนี้ปีนี้จะออกแบบ ออกแบบไม่ได้แบบเยอะค่ะออกกระจายนะคะทุกคนแต่ของเรานี่เป็นธรรมชาติค่ะ คือว่าทุเรียนเขาต้นไหนที่เขาไม่ค่อยสมบูรณ์เขาก็จะออกลูกต้นไหนสมบูรณ์มากๆเขาก็จะออกลูกก็มีทั้งสมบูรณ์และออกลูกไม่สมบูรณ์ก็ออกลูกเนาะ อันนี้แม่น้องไอติมก็เลยพาเพื่อนๆมาดูว่าเราผสมเกสรประมาณกี่โมง นี้เวลานี้ก็ตอนนี้สี่โมงเกือบห้าโมงแล้วทุกคนเนาะเราจะผสมเกสรของทุเรียนก็คือ ประมาณเริ่มแต่หกโมงถึงสามทุ่มนะคะทุกคน บางสวนเนาะเขาก็จะเอา มากวาดเนาะเอาไม้กวาดมากวาด ผสมเกสรเขาบางสวนเขาก็จะใช้ลมเป่านะคะใช้เครื่องมีลมเป่า บางสวนเขาก็จะใช้กรีดนะทุกคนแล้วแต่ว่าถนัดเนาะ อันนี้ก็เป็นรุ่นของธรรมชาติที่เขาออกมานะทุกคน เนี่ยเราก็รอดูว่าเขาจะติดกี่ลูกแต่ออกเยอะนะในต้นเนี้ยออกเกือบ ทุกทุกกิ่งค่ะแต่ว่าจะมีกิ่งละ พวงสองพวงเป็น มะเขือพวงกำลังจะบานอย่างเงี้ย เนาะเราผสมเกสรนี้ก็ ถ้าอยากให้แบบชัวร์จริงๆก็ผสมอยู่ประมาณ สองวันหรือสามวันนะทุกคนบางส่วนเขาจะผสมอยู่ประมาณเจ็ดวันนะคะ ถ้าเราผสมเกสรได้ทุเรียนเราก็จะรูปทรงสวย ก็จะ เขาจะเหนียวเนาะเขาจะเหนียวเขาจะ ไม่ร่วงง่ายทุกคนค่าผสมเกสรได้นะคะตามที่ดูตามที่เคยทำมานะคะถ้าปีไหนที่เราไม่ผสมเกสรเลย ทุเรียนเขาจะคั่วหรือว่าควันของเขา อาจจะไม่แข็งแรงเพราะว่า เราไม่ได้ผสมเกสรตัวผู้และตัวเมียเขามา อยู่ติดกันนะทุกคนเขาผสมธรรมชาติของเขาเขาอาจจะไม่เหนียวไม่เหนียวนะคะทุกคนก็พูดในผิดก็ขอโทษขออภัยนะคะอันนี้เราเอาประสบการณ์ของเรามันก็จะมีทุกคนเนี่ยมันก็จะมีหนูข้างบน บางบางอันเขาก็เป็นหางแง้แล้วเดี๋ยวจะซูมให้ดู นะคะทุกคน นั่นนะตัวนั้นเขาเป็นหางแย้ค่ะ เป็นหางแย้แล้วตัวนั้นนะ แต่หางแย้ก็คือ เขาก็ยังอยู่ครบนะแต่เมื่อไหร่ที่นะเขาก็อาจจะร่วง นี่ค่ะ ทำกิ่ง กิ่งที่แม่น้องไอติมให้ดูนี่ค่ะ ทุกคนเนี่ย เขาก็กำลังเป็น กำลังจะบานก็อาจจะพรุ่งนี้ค่ะเขาไม่ได้บานครั้งเดียวเนาะถึงเราถึงได้ว่ามาผสมไม่ต่ำกว่าสามถึงสี่วัน หรือว่าสวนที่เขาแบบ ทำแบบนั้นจริงๆมีแรงงานพอหรือว่าเขาทำเองหรือว่า เราให้เขาทำกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ และคนงานเขาจะทำให้เราแบบเพราะว่าเขาอยากได้ให้มันติดนะคะเขาก็เลยจะมาสมผสมเกสรประมาณเจ็ดวันติดติดกันเลย มาเป่าผสมเกสรเสร็จแล้ว เขาก็จะมาเป่า มาเป่าแบบไม่ให้ดอกเขานี่ไปติดเป็นหางแย้ทุกคน เพราะว่าเขาจะให้แบบทุเรียนเขาออกมาแบบไม่ต้องมีอะไรติดหนอน หรือว่าจะเป็นหนอนมาวางไข่ใส่ถ้าเราเป็นลักษณะเช่นนี้ถ้าเราไม่ได้มาเป่าออกเขาอาจจะมีหนอนไปแอบไว้อยู่ในขั้วเขาแล้วเขาอาจจะกัดได้พอเป็นทุเรียนออกมาก็จะกลายเป็น ทุเรียนแบบไม่สวยเป็น หนามไม่ดีมั่งหนามจีบหนามอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกี่ยวกับตรงนี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเอาประสบการณ์ของเรามาเล่าสู่พี่น้องฟังนะคะ ทุกคนประสบการณ์ที่น้องแม่ต้องเต็มทำเองนะคะที่สวนเรานี่แต่ปัญหาทุกปีเพราะว่าแรงงานเราไม่พอเพราะว่าเราไม่มีตังค์จ้างไม่ใช่ของแม่น้องเต็มนะของเฒ่าแก่นะคะเพราะว่า เฒ่าแก่เขาก็ยังยัง ยังไม่มีตังค์จ้างพอหลายคนนะทุกคนเราก็ทำกันเองก็แล้วแต่ตามศรัทธาของเราอะนะคะทันไม่ทันก็คือว่าเอาประสบการณ์ที่เราทำไม่ทันมาพูดให้ฟังเราไม่ได้มาเปรียบเทียบอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ เราก็ทำไปของเราเนาะเราก็ไม่ได้ว่าอะไร นี่ค่ะอ่าก็อันนี้ก็คือ เนี่ยเดี๋ยวเขาก็บานแล้วเนี่ยเนี่ยเขาก็เริ่มจะบานละ ถึงสามทุ่มค่ะทุกคนผสมเกสรไปเรื่อยๆเลยถ้าว่ามันมีลมกระโชกนะคะทุกคนมีลมมาประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มนี้โอ้แจ๋วเลยเราไม่ต้องเอาใส่อะไรถ้าว่าเราไม่มีลม เราก็ต้องใช้เครื่องมาเป่าสำหรับทุเรียนที่เยอะๆนะทุกคน เป่าให้ลมเขาพัดแล้วก็ให้เกสรเขาผสมกันเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี